เอริก เทนฮาก กุนซือ Manchester United เผยสาเหตุที่ทำให้ทีมฟอร์มตกไม่ชนะในพรีเมียร์ลีก 3 นัด จนต้องเร่งในช่วงปลาย ความเคลื่อนไหวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษปีศาจแดง Manchester United เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ด เวลา 2 นาฬิกา สถานการณ์ของแมนยูรั้งอันดับ 5 แข่ง 27 นัดมี 50 คะแนนเท่ากับสเปอร์อันดับ 4 ที่แข่งมากกว่าอยู่ 29 นัดส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ 9 มี 43 คะแนนจาก 28 นัด อย่างไรก็ตาม 3 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก Manchester United ไม่สามารถเก็บชัยชนะ และยิงประตูไม่ได้เลยไล่ตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูล 0-7 เสมอเซาแธมป์ตัน 0-0 แพ้นิวคาสเซิล 0-2 เอริก เทนฮาก ผู้จัดการทีม Manchester United ยอมรับการไม่มีคริสเตียน อีริกเซนและคาเซมิโร่2กองกลางคนสำคัญ ส่งผลกระทบอย่างมากต่อทีม เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ต้องเร่งฟอร์มในช่วงปลายซีซั่น คาเซมิโร่โดนแบน4เกมจากการโดนใบแดงอีริกเซนมีอาการบาดเจ็บ กลับมาซ้อมแล้ว แต่ยังไม่พร้อม พวกเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพทั้งสองคน เกมจะถูกตัดสินเสมอในแดนกลางดังนั้น เมื่อขาดผู้เล่นคุณภาพ2คนมันชัดเจน แต่เรายังมีทีมเมื่อไม่มีพวกเขาทีมยังต้องชนะ